สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ยจะเป็นหอนออนเอาครับ เดี๋ยวกับน้องผึ้งน้อยคิ้วแตกนะครับปิดไฟหน้าบ้านหน่อยอ้วน ไฟหน้าบ้านเนี่ยยังเปิดอยู่เลยนี่ ไฟรถนี่ เหม็นประเดี๋ยวสวัสดีพี่น้องค่ะนี่กับน้องผึ้งน้อยคิ้วแตกนะคะจะ วันนี้ไปจ่ายตลาดนะคะรับบทแม่ครัวนะ จะเวียนมอเตอร์ไซค์ไปกับเอมี่สองสาวพี่น้องครับไปซื้อ ของมาจ่ายตลาดนะคะดูหนึ่งไม่ได้เข้าบ้านวันนี้น้องผึ้งไม่ได้เข้าบ้านพักนะคะเขาทำกับข้าวเสร็จแล้วแต่น้องผึ้งไม่เข้าก็เลย จะไปจ่ายตลาดมาไว้ ครัวนะคะรับบทแม่ครัวหนึ่งวันนะคะเดี๋ยวตอนเย็นเปิดกระสิบไปทอดกันไปซ้อมเต้น เดี๋ยวโอ้ โอ้ เบื้องหน้าเขาเหลียวมั่งบ่อาบน้ำหัวตะแล้วได้นี่ อาบน้ำหัวตะแล้วนะคะเดี๋ยวหัวน้ำอันนี้ไปก่อน หัวน้ำอันพักก่อนพี่น้องก่อนที่จะออกไป มันจังแบบสวย โอ้ยผักอันนี้มันจะไม่ตายเหรอเนี่ยโหระพาเราเนี่ย อุ้ยขยะกันเลย ก่อนจะไป ซื้อของนะครับพี่น้องมาเช็คอันต้นอันนี้เขาปลูกไว้ไม่ตายไม่ตายนี่เกิดแล้วนี่ มาปลูกอันนี้พี่น้องครับปลูกไว้ถ้ากิน หนังมันยังซืนอยู่แล้วมันก็จะหดไว้ทุกมือ เกิดแล้วเกิดแล้วติดแล้วหนึ่งสองสามหลายต้นอยู่ นี่ ซืนอะไรได้นี่ นี่
ตื่นแน่นอน
โอ้หัวไชเท้าก็เกิดเดี๋ยวพี่น้องต้องปลูกหัวไชเท้าก็ไปหาต้นแรดินมาปลูกเนาะ ทำน้ำพริกกับปลาทูไงกับต้มอกไก่ฉีกนะก็ได้อยู่นะ
มะเขือ
ก็คืน
แล้วก็กินกับอันนี้ มะแข้ง
ปลาแข้งอันนั้นฉันเก็บมากินสิเว้ยเหรอต้องเอากรรไกรมาตัดนะไม่งั้นมันจะลิงามันออก กินน้ำพริกกะปินะเนาะอ้วนไปซื้อกะปิกะปิไปให้กินได้ดิ
สึกอุ้ย โคก
โคกให้ไงโพดเนาะ อันนี้ก็ปลูกติดๆแล้วพี่น้องอันนี้ติดแล้วนะคะอีตู่ ซื้อแล้ว ซื้อแล้วนะคะต้นอันนี้ก็ติดแล้วนี่ นี่ต้นอะไรนะ ฟักกระแยง
อันผักกะแยง
ติดแล้วอันนี้ก็ติดแล้วนี่ป้าตาย นี่ต้นนี้ก็เป็นภูมิมันสิภูมิเต็มเลยแล้วนี่ก็พร้อมกินอันนี้ต้นหัวไชเท้านะคะทุกคนนี่เห็นบนน้ำผึ้งเอามาไม่เสียบนี่หัวไชเท้านี่ติดแล้ว3-4ต้นนี่ ติดเลยนี่เห็นบ่ นี่สลับมืออยู่ใส่นี่ ติดเบิดเลยนี่ กินได้แล้วนะเนี่ยอันนี้โหระพา สรรหาอีหลีนั่งกระเทย แล้วก็จะไปเลาะตลาดเดี๋ยวทุกคนไปช้อปปิ้งนะคนนำต้นใหม่ก่อน น้ำแอร์ไหลเขาลืมมันนี่ไปกองน้ำแอร์ไว้ทางหดผักเขาเนาะ หดผักก่อนพี่น้อง รับบทแม่ครัวนะครับวันนี้ อะไรย้อน
เช็คกล้องฉันเฉยๆว่า13กับ13 Pro Max มันต่างกันมากไหมไม่ต่างกันมากแต่ว่า13 Pro Max มันจะแบบปรับสีแบบ
มันอะไรกว่าได้ซื้อน้อยเดียวมันไม่ได้ต่างกันหรอกแต่มันก็สวยเหมือนกัน
สีมันเนียนเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ถ่ายแบบ bokeh หน้าชัดหลังเบลอได้เหมือนกัน
ได้เบอร์ได้เหมือนกัน
ถ่ายวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอได้เหมือนกัน
ไปตลาดค่ะ มาแต่ตลาดพี่น้องเฮียออกทำกับข้าวกับเอมี่เอมี่ล้างถ้วยอยู่นะคะแล้วผมก็มาเก็บ บักแข้งพี่น้องเพราะทำป่นปลาทูน้ำผมกินป่นปลาทูอยากกันเลย มาเก็บบักแข้งอยู่หน้าบ้านนี่พี่น้องหน้าบ้านเลย นี่นะคะต้นหมากแข้งนี่คุณ ดกอยู่พี่น้องอยู่ข้างนอกแน่นิดนึงแล้วผมก็จะ ออกไปเอาด้านนอกด้วยนะคะใหญ่บ่ท่านเดี๋ยวพี่น้องค่อยมากินป่นกินเจียวก็เอมมี่นะคะเดี๋ยวเขายัดเก็บบักแข้งก่อนนะจ๊ะ พูดนะ ดกอยู่แต่ว่าอยู่สูงแห้งพุ่น ที่ข้างหน้าพุ่นว่ามีโต๊ะเขาสิปีนกระแพงเอา
เออ
พักปั่งค่ะ
พร้อมได้กินป่นบ่
มาแข้งไว้หนูแห้งมากินป่น เนาะค่ะ ไปค่ะทุกคนค่ะไปล้าง คุณยายมันเอามาให้ แล้วเขาจะไปเดินตลาดอ่ะก็กินข้าวสวย เลยตาบากโฮงยางตาบากโฮงมาแต่ตลาดพี่น้องอันนี้เป็นผักปังฉันไม่เคยกินเลยแต่เกิดมา
ฉันก็บ่เคยกินจักเลยมันได้ใส่
นี่ดีนะบ้านห้องเด็กพวกเรากินได้
อืม
ยายเอาไห่นะครับไปลวกแล้วก็จะมีป่นปลา อุ้ยอร่อยนะหวาน ต้มข่าไก่ ทอดปลา พี่น้องลวกผักที่สำคัญเลย ใช่หรอ แต่เขาได้เธอแต่เขาเนี่ย นิดนึงกูเจาะอารมณ์เจาะ ไอ้ต้มข่าไก่มาแต่ในบ้านนะคะทุกคนค่ะ สาวสมโอเฮ็ด อร่อยนะ เลือดเป็นก้อนๆแบบช้ำๆบัว
เอาแต่หมอมาเบาแนวต่างมาบอก
ผักวันนี้มี มะแข้ง
ไม่มีเยอะไหม
นี่ก็คือเนี่ยแครอท
แครอท
ผักกาด ผักอะไรเขาเรียกผักอะไรนะ
ผักกาดอันยังบ่รู้
จักถ้าผักอย่างบุรุษซื้อมาไปจะกินเอามากินกับปนพี่น้อง ผักพาย ตายย่างครับมือนี่
น้ำพริก
พี่หนุ่มอะไรล่ะ
กินกับข้าวไปแล้ว
พี่จืด ผักอันนี้คุณยายหามาให้บักแข้งยับปนป่าให้แซ่บ ปนปลาทูค่ะ
ข้าวผัดอร่อยมากเลยหวาน
หวานเนาะ
น้ำเปล่านี่เราสั่งให้แก๊ปส่งเลยเนาะแบบเป็นแพ็คอะนะ
ตั้งรถ
ให้เขามาโรงพยาบาลเลยนะ
นี่พี่น้องกินข้าวแรงแล้วนะคะวันนี้หลายเมนูหลายอันนี้ก็เอาไปกินน้ำเดือก นะคะเพราะว่าจะไม่ทำกับข้าวนะคะจะไม่กินข้าวจะกินแต่ น้ำพริกกับอันนี้ก็ยู่แล้วพี่น้องเนี่ย ยู่แล้วดิ ทอดปลา ต้มข่าไก่นะไปทิ้งเลยเนาะ
จริงเลยแม่มันไม่มีอะไรนะกิน
แล้วก็เอาไว้ตอนนี้อัน เก็บแต่ หักเพิกฮันนี่นูนของเฮาเองนะคะเนี่ย มีตู้เย็นแล้วก็สบายค่ะทุกทาง ซื้อของมาตุ่นมาอย่างได้พี่น้อง ก็สั่ง FC มากินนะคะรอบดึก ก็เลยจะมาเปิดไงคุณจะเปิดฮอตแอร์ทางกับว่าคุณเอมี่
อย่างนี้น้องจะขอตัวเขาไปวันพุ่งสักก็จะเข้า
ไม่ได้มันต้องย่อยก่อน มันจะอืด ให้ทอเฮียนทอซ่าเนี่ยมึงจะไปนอนบ้านไหนได้อีมี่
ไม่ก็เข้าไปนั่งเล่นแบบคือแบบ แอบ
บ่ได้การบ่ได้ แล้วก็เงียบลงแล้วก็มิดมาที่นี่หันกูว่าอยู่มันคือพี่คืน
เพราะว่ามันเหนื่อยมากเลยนะแม่ทั้งซ้อมเต้นแล้วก็กลับมาแล้วก็มาทำเยี่ยงอีก
โตแหล่แล้วอีหันหาแนวเบาแล้ว
ไม่ไหว
แอบนอนดีดี ทำกับข้าวเสร็จแล้วแล้วก็กินข้าวได้แล้วก็เอาหัวเนี่ยมาเสียบไว้นะจ๊ะ ปัญหามันเกิดพี่น้องเป็นอะไร
เปิดแล้วมันดังเอง
มันต้องเสียบแบตไปหรือเปล่าบลู
เสียบแม่
มันอาจจะตุยแล้วกลับบ้านไปหรือว่ามา กินข้าว เสร็จแล้วนะคะพี่น้องรับบทแม่อันเป็นแม่ครัวนะคะน้องผึ่งน้องเอมมี่นะไปช้อปปิ้งซื้อของกันสิเข้าบ้านพักไปซ้อมเนาะอันนี้ก็จะมีน้ำมีแก้วเยติมีพัดลมมีอะไรเอ่ยหลายๆอย่างนะคะพร้อมที่จะไปนะครับพี่น้องเราจะแว้นมอเตอร์ไซค์ไป3คนเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะทุกคนคะแต่งตัวไปแบบไปซ้อมกลางคืนเนาะแล้วครูก็จะเรียกในกลุ่มนะคะเพื่อนจะห้องในกลุ่ม ให้ห้องเขาไปซ้อมพร้อมๆกันหลายๆคนเดี๋ยวเขาไปจะได้ ทวนท่าทวนอะไรกันนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวกระสิบไทยบรรพักน้ำมือแรงทาได้ซุ่มนุ่มกันเนาะเพราะน้องผมไม่ได้เขาไป หาเพื่อนหลายมือแล้วแต่ผมกับเขาไปเบิ้งแต่เขาเจ้าซ้อมแต่สีหน้าพี่น้องค่ะน้องมึงก็เลยจะเข้าไปวันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวถ่ายอีวันก่อนจะได้ไปเดินทางไปพร้อมกัน3คนเลยทีเดียวเชียวนะไฟมันอาจจะประซองแบบ ชัดเจนชัดแจงอันนี้พวกทรงผมสำหรับคนนอนตื่นใหม่ นอนกองกันเอาเหยาะนะอากาศร้อนเอาแห้ง สำหรับวันนี้ อบอ้าวมากทุกคน เอามาอยู่2 ขวด เตรียมมาเรียบร้อย นี่นะคะ
น้ำแดงเลยอ่ะมีผู้ใดค่าน้ำแดงอยู่
ก็ยังบูบอยก็จะให้บูบอยนี่เข้าไป
มีเงินสด
ฉันมีอยู่นะ อีฮะวะ ดังตีมาว่ากัน แต่ละคนเพิ่งนอนตื่นนะคะทุกคนขากันจะเข้าไป ซ้อมน้ำเพลินเลยนี่ตอนนี้ปุ่นอันนี้ก็กำลัง เริ่มซ้อมกันนะคะอยู่ฟังพูดคนจะเยอะบักคักเลยนะคะแดนเซอร์ทุกคนจะรวมตัวกันที่นี่นะคะครูสอนเต้นว่าจะเป็นนักร้องหรือใครก็ตามแต่นะคะถ้าเป็นเพลงเจ้าของก็คือจะต้อง กระเป๋า จะต้องขึ้นซ้อมเพลงที่ต้องมีแดนเซอร์มีท่าเต้นด้วยนะคะกระเป๋า เธอให้ก่อนแป๊บนึง เธอให้ก่อน ไปค่ะ ตะลึงตะลึงตะลึงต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 ึง เดี๋ยวเรื่องสคริปต์บอก
วาย
เมื่อแรงเมื่อตอนเย็นว่ายังไงคะมาดาม
อะไรนะคะ
ตอนเย็นว่าไงคะ
ต้องเป๊ะเท่านั้น
ตับบะฮงซุ่มกันเนาะตับบะฮงซุ่มกัน
เออแต่บอกโฮยมันอร่อย
มันอร่อย ถาดหนึ่งผุนบ่ขึ้นกินไปได้ถาดหนึ่งมันจะอ้วกมันต้องกินกับปลาแดก
เออแมนแล้ว
ไม่หรือมันสั่นมันไม่ได้เอาปกติก็จะว่าโคเล่ตับบักฮงอยู่ขั้วก่อน แล้วก็สิเป็นแรงซองซุ่มอยู่วังไหน วังอีหงบอกวังนางหงบอก
แมนว่างนั่งหง
เอา
ซ่อมแล้วเนี่ยล่ะ
ซ้อมแล้วเจอกันนะครับลองฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวน้องผมขออนุญาต ให้ฟังเพื่อนเลี้ยงจากคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวกระเทยกับสีนางร่วมตัวกันสักก่อนนะคะเจอกันตอนเย็นค่ะบ๊ายบายได้เร็ว